ไม่ค่อย เป็นภาพที่น่ารักที่สุดเลย
น่ารักตายเลย
ว่าเล็กหน่อยของเสียหมด ไอ้ดาวดิ
นี่เดี๋ยวหนักแล้ว
เอาใส่ตะไคร้หวาน
เดี๋ยวไปอาบน้ำแบบที่มัน
มาครับเมื่อกี้เขายกอุ้มยังเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้มไหม นะครับถ้าเบิ้งถ้าเบิ้งถ้าเบิ้ง
แล้วมูลค่าสองพัน
คือว่าทาย คือว่าทายผู้เฒ่าแท้บ้านนั่นนะ ที่ผู้เฒ่าแท้บ้านยังชื่อเรานั่นละ ยังมาเลี้ยงนักแก่เราเลย
ไก่ บ่มี บ่มี
น้ำน้ำนะ น้ำ
ก็กินตับมะขามมาละท้องไหล บอกเลยกาน้ำ
ตำมะขามก็ใส่
กาน้ำตั้ง เอาเปิดกูตั้งแก๊สไว้เห็นไหม ไม่ไปกับเมื่อเดี๋ยวนี้ เทไว้เลยต้มไว้แล้วก็มา ตั้งสีนี่เลยเที่ยงตั้งเลย
ครับผมบรรยากาศปัจจุบันบ่าวสิบสามเมษายนนะครับ วันนี้ สิแกงปลาค่อใส่ ถ้าแม่นภาษากลางกันอันนี้เขาเรียกหยัง
ไอ้โฮม
มะรุม
ครับภาษากลาง
มะรุม
ไปมาลุม
มะรุม แกงส้มปลาค่อใส่ผักมะรุมครับ
ผมภาษาพื้นบ้านกับ
โดยแม่ใหญ่
มีกี่
แม่สงกรานต์ครับแม่กี่ครับผม แม่ใหญ่เพิ่นละเอียดมากเลยเพิ่นคอยแกะทีละเส้นทีละเส้น ครับ
แม่ยาน้ำหมากลงเด้อเกี่ยวได้
อืม
บ้านน้ำเกี่ยว
เยี่ยมมากครับ เยี่ยมมากอีหลีสุดยอด
ในกรุงเทพนะน้องมีคนกินเนาะ
แม่นนี่ล่ะแกงปลาค่อใส่
อากาศลงเนาะ
บักฮุ่มคันบ้านผมเอิ้นบักฮุ่ม
หนอดงาม
อืมอีสานบ้านเฮา
ครับ แล้วแม่ผู้ใดครับนี่
ลูกไผ่
ลูกไผ่บ่โอ้ครับ
บ่มาเล่นซื่อ
โอเคโอเคโอเคครับผมมีกล้องมีกล้องแล้ว นี่ครับบรรยากาศแกง ปลาค่อใส่ผักอีหุ่มครับ เรียกว่าแกงส้มนะครับตำพริกก่อน ให้เบิ่งพริกครับ
ๆสูตรมั่ว
สูตรสาวอิตาลีครับ บ่แม่นอิตาลีหรอกครับ อุดรบ้านเรานี่ล่ะ สาวอุดร อันนี้สิเฮ็ดหยังครับนี่
ๆที่ตำแจ่ว
โอ้สุดยอดครับ
ของเพิ่น ว่านี่ โทรศัพท์
แกงปลาไปอยู่มุมเด็ด
ครับนี่แหละครับเมนูเด็ด
จ้า
เมนูเด็ดเลยนะ
ต้องเอาน้ำเสกด้วยนี่น้ำมันหน่อย
นี่ครับใส่ปลาค่อลงไปแล้วครับ แกงส้ม นี่ครับแกงส้มต้องแบบนี้ครับไว้หุ้ม
ต้มส้มมะขามอ่อน
บอก นี่ครับแต่ว่าใส่มะขาม
ใส่มะขามอ่อน
ขามเปียก
มะขามมีใส่ละ
โซ่นะครับโซ่นะ
มะขามมีใส่เนาะย่านป่ามันข้าวเลยบอกกล้าคน
อ๋อโอเคครับ
ว่าจะให้ป่ามันสุกก่อนถึงสิคนน่ะนะ
บอกเขาเสียบทสูตรยายผงเพิ่นว่าคนบ่มีปัญหาดอก
ใช่ละมะขาม
นี่ครับมันแซ่บหม้องผักอีหุ่มนี่นะครับ
อันนี้มีมะขาม
อย่าให้เบิ่งหลายแม่ครัวนะครับเด้อ
อยู่ใส่บุ มะขามบ่เห็น ตอนตักถึงจะเห็น ต้มไม่ก่อน
โอเคครับ
ก็ผิดกันเดี๋ยวมีอย่างได้
ครับ อันนี้สิเฮ็ดหยังครับ
อ่าตำแจ่วค่ะ
กินกับต้มปลาเนาะ
แจ่วพริกหยวกแมน
ครับผม
ก็ไปเรียนมาแล้วมันว่า
ต้องหยอดน้ำน้ำปลาแดกจักหน่อยมันสิแซ่บมากเลยครับผมครับผม
แมน ตอนตำพุ่นละ
นี่ครับบรรยากาศ ปิ้ง พริกหยวกครับ
ปิ้งแล้วก็ลอกเปลือกออก
เอาน้ำดำลอกออกมาครับ
ใช่
แล้วก็เราสิเฮ็ดเป็นแจ่ว
แล้วก็ตำ
ครับเราเบิ่งสูตร คนอุดรนะครับ เพิ่นอยู่อำเภอ อำเภอหยังครับ
หนองหานซิตี้
หนองหาน หนองหานหยังคือว่าอยู่อำเภอบ้านเชียง
ตำบล
ตำบลโอเคครับเดี๋ยวให้เบิ่งบรรยากาศ นี่ครับ แกงส้มสูตรสาวหนองหานอุดรธานี แกงส้มปลาใส่ผักอีหุ่มครับปลาค่อ รอเบิ่งเมนูนี้ครับเดี๋ยวซดให้เบิ่ง
เขาเอิ้นต้ม
นี่ครับ ย่างพริกหยวกมาแล้วสิมาลอกเปียกที่ดำๆออกครับ เฮ็ดจั่งใดครับว่าทีนี้
เอาไปตำ
ตำใส่หยังแหน่
ตำแจ่วใส่โคก
ใส่โคก
จ้าเอาสากตำผงชูรสปลาแดกน้ำปลาบักนาว
นอนแล้วมาคาดู
แจ่มปะ
เดี๋ยวเดี๋ยวสิลอกซอยเด้อครับนะ
จ้า
ถ้าต้องลอกกาบมันออกมาครับลากกาบที่มันดำๆเบา
กราบอยู่พี่ นี่ละ
<laughs> โอเคครับ
ได้ละ
ต้มส้มปลาค่อใส่ผักอิฮุมครับ เมนูวันนี้ โดยฝีมือ เจ๊แพรวครับ แห่ง อุดรครับ ตอนนี้ตำแจ่วที่กินกับ
ต้มปลา
คือย่างย่างย่างแต่พริกหยวกแล้วก็ตำต่อตัวนี้ใส่หยังแหน่พริกหยัง
ใส่แต่พริกหยวกจ้า
พริกหยวกครับ แล้วใส่หยังแหน่ครับใส่นี่นี่เดียวใส่หลายบ่ได้มันเค็ม
น้ำปลานิดนึง
ชูรสขาดบ่ได้ นี่ครับขาดบ่ได้คือปลาแดก เอ้าคือสีงามแท้ครับนี่
ของแท้
ปลาแดกขันเทพมากเลย
เอาบ่ตอน
บัดเอาตัวเนาะบ่บ่หันแต่ว่ามันสิบ่แซ่บใส่น้ำซื่อ
มีแต่ข้าวเจ้าเดี๋ยวมื้อนี้บ่มีข้าวเหนียว
มีอยู่เดี๋ยวผมไปเอาก็ได้เดี๋ยวผมไปเอาก็ได้เนี่ย
มีมีแต่ข้าวเย็นมีแต่ข้าวเย็น ข้าวซั่นใส่ตอนนำ จบ
จัดไปครับจัดไป นี่แหละครับจะกินกับต้มมันปลาค่อ ใส่ ผักอีหุ่มครับ เยี่ยมมากมีผักอีตูพร้อมใส่พร้อมครับนี่แหละครับ ต้องเบิ่งตอนผู้รัวครับ
ไปซิมมึงดู
บ่บ่บ่จังซิมดอก
ซิมต้มไหม
นี่ให้เบิ่งตอนให้เบิ่งตอนตัดแก้วนี่
โอ้ ปลาแดกวินเลยนะเนี่ย
สุดยอดครับ
มาจากเขา
เยี่ยมมาก
ไม่วางอะไรอยู่ไว้เลย
นี่ครับบรรยากาศกินข้าวบ้านอาสิบสามเมษายนนะครับวันนี้
แล้วแบบครับ แซ่บเลยครับต้มมันเนี่ยต้มปลา
นี่ครับ
เอาเลยครับ
แม่กี่ครับแม่กี่คือว่าแม่ยายกี่ครับนี่แหละแม่
สุดยอด อืม
พี่เดเด้
กระเดาก็สอบครับ
ต้มปลาควาใส่
โอ้ยเอาละปงมาหันน่ะลูกมันสิขูด
ผักอีหุ่ม
ครับ
แก้ว
เมนูมื้อนี้ก็คือนี่ครับนี่แหละครับ
ไก่เห็นกึ่งแก้วบ่ล่ะพี่
อืม
แซ่บบ่แม่
แซ่บ
ครับผม ผมบ่ได้เฮ็ดดอกคนเฮ็ดผู้ใดสงกรานต์
ไปหาลุง
ไม่ใช่อ่ะ
<laughs> แซ่บว่าซะโอ้ขอบคุณ ไอ้บ่าวก็มีครับแล้วก็นี่ครับพี่ชายฮักกันแพงกันครับ
แซ่บไปเลย
ครับ
แล้วก็มีแจ่วพริกหยวก
แกงปลาใบหุ่ม
ครับ
ครับ
เพื่อนเพิ่นเลย
วิธีการกินนะครับเนี่ย
ครับผม
อืม นี่แหละบ้านเฮา
โชว์โชว์นะไอ้บ่าวโชว์ก่อน
ต้องหูดก่อนนะครับ
อืม
นะ
อืม นี่คือทีมคักแน่นอน
หวานบ่มันสิเม็ดมันสิหวานแบบว่า
สุดยอด
หวานอีหลีแซ่บอีหลีครับผม
กลมกล่อม แมนแมนยอมรับอีหลีเม็ดมันสิหวานบักหุ่มนะ
แซ่บก็กินน้ำพี่อยู่ตัวสิกินหลาย
ไผ่หุ่มเนี่ย
ครับผักอีหุ่มครับผม
เออนี่แหละบ้านเฮา
อืม
ต้องใส่กินแต่ว่ากินก็กินมันเป็นเนี่ย
ต้องขูด ต้องเอา
รูดรูดรูด
กินมันเป็นบ่แซ่บ
ต้องเอาแขวขูดนะครับ
แมนครับ
อืม
ผม
เออ
ขูดออกมานั่นละ
สุดยอด
เออครับ
อืม
ต้องแบบนี้ครับ
ยามเมีย เมียหนูก็อุ้มเมียได้ครับ
<laughs> เดี๋ยว
จมมาแล้วก็จมเมียได้
นี่แหละชีวิตบ้านเฮา
เดี๋ยวสงกรานต์
นี่โจมมาเพื่อน
ผู้ใดอยู่นั่งข้างสงกรานต์ผู้ใดนะ
โอ้ย
เปิดเผยแล้วเพื่อน
แต่บ้านใดบุแม่นบอกเขาแม่
มาเล่นน้ำเพลินผู้อื่นก็สิ
บ้านหลินน้ำเพื่อนเปล่า
บ่เอามื้อนี้กระจ้างแล้วครับ
เมื่อ
ลูกสาวหลายยายกี่จ้ะ
มื้อนี้
อืม
ตายแปดเบิด
อันนี้แข็งครับ
อย่าเบิดบ่มันใส่แบตหลายมันใส่
แมน
คุณแม่อย่าลืมนะเดี๋ยวก้างเขาเคี่ยวนะ
มันใส่แสงแฟลชหลาย
แต่ยังยังทายได้อยู่มันยัง
บ่ เขาอยู่แฟนแข็ง
อันนี้แม่กี่เด้อครับเด้อนี่แม่เราใจดีมากเลยแม่เราดูแลดีครับแม่เราอยากให้กินเขามีความสุขความหยังสุดยอดมาก
เอากำลังนี่เด้
ตามนิสัยลูกเราล่ะตามนิสัยไอ้เบา
โอ้มีป้อนเพี้ยนเพี้ยน
เด็ๆล่ะครับ
พัด
นิสัยเหมือนแม่เลยดูแลดีมาก เนี่ยผู้ได้ป้อนกันมาที่นี่
ทำไม
โอ้ตา
น่ารักอย่างนี้เลยอ่ะ
ยไปที่นี่ป้อนกันพร้อม อ่ะครับนะครับนะครับ
มันจะยากหรือเปล่า จะเอาอะไรให้กินนะโอ้
โอ้โอ้นั่นเออ เครียดหายเลยดี เอาว่ะป้อนอีหลีว่ะโอ้ยอีหลีว่ะโอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อเดี๋ยวคุยตกลงกันก่อนอยู่นี่กลัวเขาหึงอยู่นี่
นี่คือเอาปลาแดกไอ้ไอ้ใส่ใส่
ไอ้เบาไอ้เบาไม่น่าบอกอย่างเดียว
ใช่ใช่
โอเคครับ
แซ่บอีหลีครับ
แซ่บเยอะแซ่บเยอะแล้วเยี่ยมมาก
ผมในหัวป่าแล้วครับเห็นบอล
ครับผม
ผมเอาหัวป่ามาแล้วครับ
บักติ๊บเก่ามาอีก
แล้วตอนมันอยู่ใส่อะครับ
กินข้าวเจ้ากันนะ
นี่ครับเด็กตอน
อ่าโอเคเนาะครับเนาะ
ครับผม
สุดยอดแก้ว
เอาอย่างลุง
แต่แดกตอน
โอ้เนี่ยเนี่ยเอาแล้วนี่ต้มปลาควาใส่ปลาอีหุ่ม
ครับ
สุดยอดพ่อแม่เขา
แซ่บดีครับ
จะให้กิน
เนื้อปลาคอผมมากินเลยผมกินได้ผักแกงเดียว
เป็นไหมครับ
สุดยอด
ครับ
ตัวเป็นหัวอยู่
อ๋อผมเห็นแล้ว
นี่ครับแซ่บอีหลีผักอีหุ่มมันสิหวาน
ไอ้ปุ๋ยมึงเขา
มีไอ้เบานุ่มไปตะเลียนห้างอยู่ครับนั่งอยู่นี่
โอ้ยมันห่างสิบเครื่องแล้ว
<laughs> บอก เบาสงกรานต์เบิดครับอยู่นี่
ป้าสีกประแดกบ่
จ้ะ
อืม
สีกประแดก
ผักอีหุ่ม
อ๋อมีอยู่พี่
มึงนู่น
คันเงี้ยนของเธอเบิดเลยล่ะน้ำเบิดหายเลยล่ะ
เบิร์ดไฮแซ่บมาเพื่อน
มันสมปะ
กินข้าวเหนียวเลยนะ
มันถือบอกหน้าวะมันจังส้ม
แม่แม่หาเส้นมือหนูเลยแม่
กินน้ำเดือดแซ่บน้ำนั่น
เดี๋ยวผมจะชิมผมยังดอกผมมันเตรียมใส่ปลาข้อมาแล้วครับ
มามามา
โอ้ถือได้เยอะเฮ็ดได้
นี่นี่
เรื่องนี้
จับเนี่ย
ใส่
ค่ะ
โอ้หยอกแม่คือครับ
ปลาคอ แล้วก็มีอัน
โอ้เปรี้ยวผ้าพิเศษ
โอ้หยอกแม่คือได้จับ
แก้วพริกหยวก
บ่เป็นหยังอันนี้เลย
ครับครับครับ
นี่ครับ ขันเทียบมากเลยใส่ปลาคอ
เอาน้องก็มากินข้าว
หัวเราพ่อ
โอ้ยกสวยสุดเลย
แม่แม่
ตาย
เขา
ได้แล้ว
โอ
เฮ้ยเปี้ยน
บอกยังครับ
เมา กูหูแล้วกูเมา
เช็ดปากให้แม่ด้วยโอ้ยเช็ดเพื่อเอาโอ้ยคนแม่นี่มันใหญ่ๆอะเนี่ยต้องเคี้ยวหมากนะ
เดี๋ยวยิ้มแล้ว
น้ำใจอย่าย้อยนะงานกินน้ำใจอย่าย้อยนะ
อืม
นะ
ไม่ค่อยย้อยใช่ไหม
แน่แน่แน่ไปงมแม่มันงุ้มนี่
โอ้ยจกเรื่องเลยแหละ
แล้วเรียนประจำแต่ได้หน่อย
บอกเบิ้งนี่ไหมน้องกัน
อืมนี่จับ
น้องกันเบิ้งนี่ไหม
ครับผม โอ้ยใช่กินนะ
ไหลไหลไหลออกมา
ผู้ใดนั่งขังมัน
คุณแม่ครับ
เออคุณแม่โอเคครับผมเดี๋ยวมาคลิปหน้าครับผมเยี่ยมมากมันนี่แซ่บมากเลย
หนูกินได้
กันไปบักแตกินนะ
บอกเอาไปแล้วครับผม
ไอ้บอลแซ่บบ่มื้อนี่
แซ่บเลยครับผม
เยี่ยมมาก
มาเลยครับเด้อ
อืม
นี่ครับ
ในหม้อยังอีกหลายอยู่
ต้มปลา
ครับผม
มันตักผักมาหลาย
ผักอีหุ่มอ่ะแซ่บไปดีผักอีหุ่มอ่ะ
แซ่บดีครับผมพอดีกินพอดีเลย
มันจีหวานหวานๆหอม
อ่อนเลย
เดี๋ยวอาชิมคำเด้อเดี๋ยวชิมให้เบิ่งครับนี่ครับแซ่บไปดีครับผักอีหุ่มบ่ได้ตัวอีดีครับ สุดยอดสุดยอด
เบิ่ง
เทศออกแน่
ตักมาหลายแล้วกินเบิด
อืม
สุดยอดดีครับ
เยี่ยมมาก
แซ่บหลาย
เดี๋ยวมาชิมหน้าเด้อครับเด้อ
ตัวตักมาหลายเนาะ
เอาส่งท้ายด้วยไอ้ลุมปัจเจยห้างก่อน
เด็ด
เว้ยเราถึงวันนี้คือทิศแล้ว
บอกเดี๋ยวไว้ชนะครับผม
ใส่ตู้ของครับ